สวัสดีค่ะ เจอเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะ วันนี้จัดรถตู้มาให้นะคะ บอกเลยว่ามาทั้งขบวนนะคะพี่ขานะคะ มาอัปเดตสต็อกรถตู้หน้าร้านกันให้เลยนะคะ พี่ขานะคะ วันนี้จัดมาให้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยพี่ ทั้งหน้ายาวและหน้าเดิมนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูแต่ละแบบกันเลยค่ะพี่ขานะคะ เริ่มจากหน้ายาวคันแรกกันเลยค่ะพี่นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์ สองพันแปด นะคะพี่ เกียร์ออโต้นะคะ ใครที่กำลังมองหาหน้ายาวอยู่นะพี่ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูโฉมหน้ากันสักนิดนึงนะคะ ได้โฉมหน้าใหม่ๆแบบนี้มาเลยค่ะแม่นะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะ นี่ ให้ดูสภาพภายในกันสักนิดนึงนะคะสำหรับตัวหน้ายาวนะพี่นะ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะพี่นะ เพราะว่าเราต้องไปดูอีกหลายคันนะพี่นะ นี่ สภาพภายในนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สวยๆแบบนี้เลยพี่ สีเทานะคะ เพดงเพดานเดิมๆโรงงานนะจ๊ะ ไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ มีม่านนะคะ ที่สะอาดสะอ้านนะคะ มากับกระจกเลยนะคะ กว้างขวางมากนะคะสำหรับคันหน้ายาวคันนี้พี่นะ สวยงามเลยพี่ ใครที่อยากได้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยค่ะแม่ ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ขายในราคาแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด จี แอล นะคะพี่ขา ใครที่สนใจนะคะ ประวัติดีนะคะ ดาวเริ่มต้นแค่ สองแสน บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ นี่ มาดูคันสีขาวคันต่อไปของเรากันเลยค่ะแม่ขานะคะ คันนี้นะคะ ได้ในส่วนของปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ แปดหมื่น โลนะคะ เป็นสีขาวนะคะพี่ คันนี้ได้เกียร์ธรรมดานะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะ มีระบบปิดประตูนะคะ ดูดไฟฟ้ามาด้วยนะคะ พี่ขานะ เขียนสติกเกอร์ให้เลยนะคะ ว่าปิดเบาๆนะพี่นะ เพราะว่าของเขาปิดระบบไฟฟ้านะจ๊ะ ดูดไฟฟ้ากันเลยจ้ะแม่จ๋านะ นี่ ชึบชึบชึบ ได้เบาะหนังมาเช่นกันค่ะพี่คันนี้นะคะ เบาะหนังสีเทานะคะ นี่เกียร์แมนนวลนะจ๊ะ กว้างขวาง คันนี้ได้ในส่วนของหน้าจอมาให้ด้วยนะคะ นี่หน้าจอนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ใส่มาให้แล้วนะคะ แอร์นะคะ จะเป็นแบบแอร์ วี ไอ พี นะพี่ขา แอร์ไบโคบัสนะ สวยๆเลยพี่คันนี้แต่งกึ่ง วี ไอ พี มานะคะ ได้เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะพี่นะ เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เนาะ ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะพี่นะคะ ต่อไปค่ะพี่ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับ Commuter นะคะ หน้าเดิมโรงงานนะคะ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ได้เบาะหนัง วี ไอ พี แบบนี้มาเลยจ้ะแม่จ๋า เบาะหนัง วี ไอ พี แบบนี้มาเลยจ้ะแม่จ๋าคันนี้ สวยๆเลยแม่เพิ่งเข้าใหม่นะคะ น้องยังว่างอยู่นะ ใครที่สนใจนะ อย่ารอช้าเลยนะคะ มีหน้าจอมาให้ด้วยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถนะคะ เริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะ รีบมาจัดเลยพี่นะคะ มัวแต่มองระวังติดจองแน่นอนนะคะพี่ขา ถัดมาแบบไม่รอช้าเลยพี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกียร์ออโต้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่น โลนะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น โลนะคะพี่ขา เดี๋ยวให้ดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะคะพี่ขา ชึบชึบชึบ ภายในนะคะมาพร้อมกับเบาะผ้าเดิมๆโรงงานนะคะเบาะผ้าสี่แถวนะ สวยงามนะคะสะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะพี่ขานะคะ เดิมๆคันนี้นะ ใครจะพาไปวิ่งรับส่งนักเรียนนะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ หรือว่าวิ่งรับนักท่องเที่ยวนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะพี่ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ขายแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ สามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ ต่อไปค่ะพี่ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันค่ะพี่ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สามพัน จี แอล นะคะ คันนี้ขายแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เลขไมล์แค่หลักหมื่นโลมาเท่านั้นนะคะ เลขไมล์แค่หลักหมื่นโลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ แต่งเบาะวีมาให้นะคะ แต่งเบาะวีมาให้นะคะ แต่ว่าเพดานเดิมๆโรงงานนะคะ มีโซฟาคู่หน้าให้ด้วยนะคะพี่ เกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลยพี่ เดิมๆโรงงานทุกคันนะ สามารถตรวจเช็คได้นะพี่นะ สามารถเอาหน้าเล่มไปเช็คได้ทุกคันเลยนะคะพี่ขา นี่ คันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เบาะผ้าสีแถวเบาะเดิมโรงงานเลยพี่นะคะ คันนี้ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นพี่นะคะ คันนี้ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะพี่ อ่ะ คันนี้ล็อกอยู่นะคะพี่ เดี๋ยวมา เรามาดูคันหลังกันบ้างนะคะ นี่ คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะพี่ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ขายอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ ภายในจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเปิดมาดูกันหน่อย นี่ คันนี้ไม่ต้องตกใจไปทำไมราคาโดดขึ้นมานะคะ เพราะว่าภายในนะคะแต่ง วี ไอ พี มาให้แบบนี้เลยพี่ ภายในแต่ง วี ไอ พี สวยๆแบบนี้มาให้เลยพี่ หน้าจอนะคะ แอร์ไบโคบัสนะคะ แต่งมาลวดลายสวยงามมากนะคะสำหรับ วี ไอ พี คันนี้นะคะ ได้ในส่วนของเบาะหนังนะเบาะหนังสีไข่ไก่หรือว่าจะเป็นสีเบจนะคะ สวยๆ วี ไอ พี แบบนี้มาเลยจ้ะแม่นะคะ แต่งมาโทนสีเนื้อแม่ สีไข่ไก่เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนั่นๆได้หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้มาเลยค่ะแม่นะคะคันนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะพี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ขายแค่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เก้าแสนกับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวแถมให้สีขาวกันอีกสักคันหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะแม่ เกียร์ธรรมดานะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์เก้าหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหาสีสีขาวอยู่นะ อย่ารอช้าเลยมี่ มัวแต่มองระวังติดจองนะจ๊ะ มัวแต่มองระวังติดจองนะจ๊ะแม่จ๋า นี่แอร์ไบโคบัสนะจ๊ะ คันนี้ไม่ ได้หน้าจอทัศอ่า ได้หน้าจอทีวีมาด้วยนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ สวยๆเลย นี่ เบาะหนังนะจ๊ะแม่ ใครที่อยากจะได้สีขาวรีบมาเลยแม่ นะคะ สำหรับรถตู้ทุกคันของน้องเฟิร์นนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองนะคะ ลูกค้าสามารถทำป้ายเหลืองได้นะคะ ออกรถไปแล้วนะคะ รอไม่เกิน สี่สิบห้า วันทำการนะคะ ก็สามารถดำเนินการป้ายเหลืองได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ อย่ารอช้าเลยแม่นะคะ ทุกคันนะ มัวแต่มองนะคะ ชอบก็จัดจับประหยัดทำไมนะพี่นะ ใครอยากจะได้คันไหนเกียร์อะไรนะคะ เบาะเดิมโรงงานนะคะ เบาะผ้าสีแถวนะคะพี่คะ เบาะหนังหรือว่าภายใน วี ไอ พี แบบไหนนะ อยากได้อันใดเสริมเติมนะคะ อยากได้ราคาประมาณไหนพี่ กลิ้งหาน้องเฟิร์นได้เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ เซฟเบอร์ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองนะคะ ไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ คิดถึงรถตู้ไว้ใช้งานสักคันนะคะ คิดถึงน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเฟิร์นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ บ๊ายบาย